สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่น้องเพียวมาเยี่ยมน้องสาวที่เปิดร้านรับซื้อของเก่าร้านธีรพัฒน์รับซื้อของเก่า เอาของมาฝากน้องสาวด้วยค่ะมี มันแก้ว มันแก้ว ขนมโดนัทฝากหลานลีโอ แล้วก็ ดอกหางแมว หน่อไม้สด ในบ้านน้องสาวค่ะ รับซื้อของเก่า ร้านธีรพัฒน์รับซื้อของเก่า มีลูกค้า มาขายของให้เพื่อน เดี๋ยวนะคะ หิ้วของไปฝากเพื่อนก่อน
มันเกี่ยวหัวน้อย
โลละ20 บาทเขาซื้ออยู่โนกระแตตะ
โอ้ น้อยโพด
ซ้ำนี่นะพอดีหนึ่งนะ
แม่นบ่
ใหญ่ไปกับเป็นแมง
โอ้ บ้านมันพวกบ่ทำไม
<laughs>
เพื่อที่พวกได้เนาะ
ได้อยู่ตัวใดน้อยเขากระทิม ของฝากมีมันแก้วมีหน่อไม้สด มีขนมโดนัทฝากหลานลีโอ แล้วก็มีดอกหางแมวซอยแมว ดูหลานชาย หลานชายทำงาน ช่วยแม่ขยันขันแข็งน้องลีโอ ยกของอย่างหนักเลย <laughs> ร้านธีรพัฒน์รับซื้อของเก่า นี่นะคะเจเล็ก เจเล็กเจใหญ่ประจำซอยบ้านนาโพ <laughs> ช่อง แม่เพียวชาแนลอยากถามว่ารับซื้อผัวเก่าอยู่บ่คะ
ไม่ค่ะ
<laughs> เว้นแต่ผัวเก่าไม่รับซื้อใช่ไหมคะ
รับซื้อแต่ไม่ขายคืนนะ
<laughs>
รับซื้อแต่ไม่ขายคืนนะ
อย่างอื่นซื้อหมดผัวเก่าไม่รับซื้อ เอาของมาอี หาน้องสาวเราเอาของมาฝากติดไม้ติดมือหาเพื่อนหน่อไม้สด หน่อไม้สดกับมีแต่แหนงน้อยๆ
ใช่ค่ะเอาไหม
เพิ่นก็บ่ได้ว่างงานเลยนะคะ มีการอีกเจเล็กลงเศษอีกธีรพัฒน์ลงเศษ แกะมะขามขายอีกนะคะ เบิ่งความขยันของเพิ่น ความขยันหรือความงกคะนี่
นิดหน่อยค่ะ
ความจะตาย
ว้าว
ไปเตอร์ โอ
หนังแมว
้ยกูจะรับกินข้าวอิ่ม
เอ อ แต่ว่าจะใช้กับฉันได้ไหมครีมเนี่ยเธอ
เอ้ยเปียกมัน นะมึงทำ วันเดียวนะมึง
ไปจอยโพไปสะโฮสะโฮโอโอสะละโบ
ได้ครีมอันเดียวกันใช่ไหม
เอออันเดียวกันอะตะปันตะไมเพราะว่ามีละกุย เอตะรินแบบอะไรเงี้ยนะอะไรละเปลี่ยน
อืม โอเค ฝึกงานซื้อครีมให้แม่
โอเบซาลโวเดโอซื่อๆไว้เดโอ
ตัวบอกตัวนี้ออกมาเอาไปขายไปแล้วบ่
หลานชายทำงานช่วยแม่
ที่ประทับใบนี่ไง
เพิ่นขยัน ลีโอคนหล่อ เพิ่นมีลูกสองคนลูกชาย ร้านเพิ่นร้านใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะร้านเพิ่นนะรับซื้อทุกอย่างเว้นแต่ผัวเก่าบ่รับซื้อเพิ่นบอกแล้ว ช่องเพียวชาแนลถามแล้วค่ะ มาฮอดก็แกะเลยหน่อไม้บ่ได้ให้พักเลยบ่ได้ให้หน่อไม้พักผ่อนเลย
อย่ามันเหี่ยว อย่ามันเหี่ยวไง
<laughs> นี่ก็อยากเหี่ยวแล้วล่ะนี่ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ